ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
เฮ้ยตอนนี้อยู่เกมชื่อเกมว่าอะไรวะลืมชื่อแล้วGran Velocita นะครับดูภาพดิ ชี้ดูภาพเกมดิโอ้แค่ภาพเลยเดี๋ยวโคตรสวยนะครับ ตอนนี้เป็น mod ถ้าจำไม่ผิดได้เป็น mod เติมฟรีด้วยนะเดี๋ยวขอเติมให้ดูหน่อย กดบวกนี่นะครับอ้าวอยู่ไหนแล้ววะ อ้าวเฮ้ย เอ้า โอเคกลับเข้ามาครับแบบตัวเกมแล้วเราเติมไป วันนี้เป็นเติมฟรีนะเดี๋ยวกด นี่ไหมเด้งเลยเด้งนะครับ ก็โหผมชอบมากเลยเกมนี้ไม่น่าผมไปเจอมานะบอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์อันนี้คือปรับภาพเป็นสูงสุดแล้วนะผม โอเคแต่ยังไม่เคยลองเล่นนะแต่จะไปลองเล่นเดี๋ยวดูรถกันก่อนนะครับ มาที่ garage ตอนนี้จะเป็น ยู garage ตอนนี้คือรถที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้จะเป็นดังไม่มีนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรถ street class นี่คือรถแบบสายแข่งนะแบบโอ้โห สวยๆนั้นอ่ะมีอยู่ประมาณ5คันนะ ซื้อไปก่อน เชี่ยไม่สวยจัด โอเค ซื้อดิ นี่เป็น GT GT4 นี่คืออะไรวะรถแข่งเหรอ ชื่อโคตรสวยอะน้อง โอ้โหเอามาก่อนนะครับ อย่างละคันนะจะไปอย่างละคันนะ GT3 โอ้โหนี่ก็สวยโอ้โหคันนี้ เชี่ย GTR 35นะครับที่เราไปเมื่อกี้ โอ้โหแต่คันนี้โคตรสวยเลย ชี่เป็นเกมโคตรสวยเลยครับดูเงินหมดแล้วเนี่ย เติมเพิ่มมาไปเลย มีรถเติมด้วยเหรอ โอ้มีรถเติมด้วยนะครับนี่ โอ้ โหแต่ว่าเราซื้อได้หมดแล้วเนี่ย คันไหนดีอะ คันนี้600โอ้โหไม่สวยจัดคนดู คือแบบเวอร์จัดอะไม่รู้ไม่เคยโอ้โห แต่ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะเกมนี้น่าจะเป็นเกมแข่งรถอันนี้ F1 นะ F1 F1 ก็มี2คันนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาสักคันแล้วกันเอาเป็น เนี่ย R35 เมื่อกี้แล้วกันมา สามารถ custom ได้ setting ตัวนี้เป็น setting โอเค custom ตัวนี้ ต้องเลเวล4ถึงจะ custom ได้นะผมเรายังไม่เล่นสักเกมเลยไปครับผมว่า tuning ก็ต้องเลเวล2นะ ก็คือต้องเล่นไปเรื่อยอะถึงมันจะแต่ก็ยังอย่างน้อยก็มีให้ทำนะไม่ใช่แบบใช้เงินทุกอย่าง private club นี่คืออะไรวะ join club กดซื้อเลยนะครับไม่รู้ซื้อได้หรือเปล่านะเฮ้ยซื้อได้ด้วย ว่ามันเป็นหมวดเติมฟรีไงคนดู ให้เราเข้าอะไรเนี่ย Discord นะครับแต่เรายังไม่เข้าหรอกว่า เราจะไปเล่นให้ดูก่อนนะ โอเคมา มีอะไรซื้อไหมเนี่ย อันนี้รถจะเพิ่งอันนี้เขามาเล่นกับไอโฟนเนี่ย911โอ้โหแต่ละคันสวยจัดเลยดู โอเคปะแล้วเรามาเล่นกันดีกว่านะครับผม start single player อันนี้แบบไม่ multiplayer ด้วยครับแต่ต้องเลเวล2โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะ เพราะอยากเอาไปเล่น multiplayer ว่ะ น่าจะมันนะเนี่ย ป๋าผม รอสักครู่หนึ่ง เกมกำลังโหลดไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่านะโอ้โหโหลดแบบ โอ้โหโอ้โหภาพ เดี๋ยวปรับผมหน่อยครับ เยี่ยมครับผม ต้องมันเป็นแบบล่างนี่ โอ้แต่เกมผมค้างบ่อยมากเลยอะเครื่องผมไม่น่าไหวแล้วเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเครื่องเกมมันค้างบ่อยมากเลยสำหรับเครื่องผมนะเครื่องผมมันเล่นไม่น่าไหวคลิปนี้ขอลาไปก่อนไม่เจอกันใหม่หน้าผมนี่คือภาพในเกมคร่าวๆเนาะเอาไว้แข่งกันแบบมันๆเลยนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม